สวัสดีค่ะน้องๆ พี่อาลี่นะคะ วันนี้พี่จะมาเล่า ห้าสิบ Facts about สาขาวิชาฉุกเฉินการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ให้น้องๆได้ฟังกันค่ะ สาขาวิชาฉุกเฉินการแพทย์ของเรานะคะ เป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต ซึ่งอยู่ในคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ซึ่งจบไปเนี่ยไม่ใช่เป็นแพทย์นะคะ ชื่อย่อของสาขาเรานะคะก็คือ RAER ค่ะ อ่านแยกกันแต่เขียนติดกันนะคะ หลักสูตรของเรามุ่งเน้นผลิตนักฉุกเฉินการแพทย์ที่มีความรู้และมีทักษะในการปฏิบัติการฉุกเฉิน โดยเราสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยในระดับสูงได้ หรือที่เรียกว่า Advanced Life Support ซึ่งเราจะปฏิบัติงานทั้งบนรถกู้ชีพและจุดเกิดเหตุ นักฉุกเฉินการแพทย์ยังสามารถทำการเปิดเส้นเลือด ให้น้ำเกลือ ให้ยา และสามารถทำการฉีดยาผ่านทางกล้ามเนื้อ รวมไปถึงการฟื้นคืนชีพ และการกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้า แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับการควบคุมภายใต้ของแพทย์อำนวยการ หรือ Medical Director สาขาวิชาของเรานะคะ เรียนทั้งหมด สี่ ปีด้วยกันค่ะ โดยปีที่หนึ่งนะคะ จะเรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ และปีที่สองถึงสี่ จะเรียนที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์หรือเรียกย่อๆว่า ซี เอ็น เอ็ม ไอ ค่ะ ในระหว่างปี สอง ถึงปี สี่ นะคะ น้องๆจะได้ขึ้นปฏิบัติงานจริง หรือที่เรียกว่าขึ้นเวรนะคะ ทั้งที่ ซี เอ็น เอ็ม ไอ และโรงพยาบาลรามาธิบดีพญาไทอีกด้วยค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นนักฉุกเฉินการแพทย์ น้องๆจะต้องคิดว่าผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ สาขาของเรานั้นผู้หญิงเยอะมาก และก็เป็นหญิงแกร่งกันสุดๆเลยค่ะ สาขาวิชาของเราไม่ได้เปิดรับแค่เฉพาะน้องๆม.ปลายเท่านั้นนะคะ แต่ยังเปิดรับพี่ๆกู้ชีพที่เป็น เอ อี เอ็ม ที หรือเจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์อีกด้วยค่ะ ซึ่งจะเปิดรับเฉพาะใน ที แคส Mahidol รอบที่สอง ซึ่งสามารถไปดูรายละเอียดการรับได้ที่เว็บไซต์ ที แคส Mahidol ค่ะ สาขาของเรานะคะ ได้ชื่อว่ามีกิจกรรมเยอะมาก ซึ่งเยอะกว่าเรียนอีกนะคะ ทำให้ได้รับฉายาว่า อี อาร์ การละครเลยค่ะ งานแรกที่น้องๆจะได้เจอกับพี่ๆนะคะ ก็คืองาน Mahidol Open House ค่ะ ซึ่งสาขาของเรานะคะ จะจัดงานอยู่ที่บริเวณโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ พอน้องๆเข้ามาเป็นปีหนึ่งแล้วนะคะ น้องๆก็จะได้พบกับกิจกรรมรักน้อง อี อาร์ ซึ่งจัดโดยสาขาฉุกเฉินการแพทย์ของเราค่ะ โดยน้องๆจะได้พบปะกับพี่ๆทั้งสี่ชั้นปี รวมไปถึงอาจารย์อีกด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะจัดอยู่ที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ช่วงปลายเดือนกรกฎาคม จนถึงต้นเดือนสิงหาคมค่ะ ซึ่งในงานรักน้อง อี อาร์ นะคะ เราก็จะจัดกัน สาม วัน สอง คืนจุกๆไปเลยค่ะ โดยจะมีกิจกรรมมากมายนะคะ ตั้งแต่พิธีการอย่างพิธีรับโบไทและเน็กไทนะคะ พิธีบายสีสู่ขวัญ ซึ่งอาจารย์เนี่ยจะมาผูกข้อไม้ข้อมือให้กับน้องๆเองเลยนะคะ รวมไปถึงการปลูกป่าชายเลนนะคะ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมฐานต่างๆอีกมากมายค่ะ และไฮไลท์ที่สุดของเรานั่นก็คือ การเต้นสันทนาการนั่นเองค่ะ เอ้าพลิ้วบานาน่าพลิ้วพลิ้วบานาน่า จากนั้นน้องๆก็จะได้พบกับงานแรกพบ สี่ สาขา ซึ่งจัดโดยสโมสรนักศึกษารามาธิบดี โดยจะรวมตัวน้องๆปีหนึ่งทั้ง สี่ สาขา ซึ่งประกอบไปด้วย อาร์ เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ เอ็น เอส อาร์ เอ ซี ดี และ อาร์ เอ อี อาร์ ซึ่งจะจัดอยู่บริเวณศูนย์การเรียนรู้ เอ็ม แอล ซี มหาวิทยาลัย Mahidol ศาลายา ซึ่งในงานแรกพบ สี่ สาขา น้องๆ ก็จะได้พบกับกิจกรรมมากมาย ทั้งกิจกรรมฐาน รวมไปถึงการเล่นบัดดี้ ที่น้องๆ จะได้เล่นร่วมกับเพื่อน สี่ สาขา ทั้งพี่ๆ และอาจารย์ ถ้าหากใครอยากมีเพื่อนเยอะๆ เนี่ย ก็อย่าพลาดกิจกรรมนี้กันเลยนะคะ โดยกิจกรรมฐานต่างๆ จะเป็นการจำลองเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อให้น้องๆ ได้สัมผัสประสบการณ์เกี่ยวกับวิชาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะเมื่อจบกิจกรรมเฮฮาแล้ว กิจกรรมต่อไปนั่นก็คือ งานประถมนิเทศรามาธิบดี ซึ่งจัดขึ้นสำหรับนักศึกษาทั้ง สี่ สาขา โดยงานนี้น้องๆจะได้รับทราบรายละเอียดที่เกี่ยวกับการเรียนตลอดทั้ง สี่ ชั้นปี รวมไปถึงประสบการณ์ที่น้องๆจะได้รับจากพี่ๆอีกด้วยค่ะ โดยสาขาของเรานะคะ จะเริ่มเรียนวิชาเฉพาะกันตั้งแต่ปีหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ Basic อี อาร์ ค่ะ น้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับการ ซี พี อาร์ ตั้งแต่ปีหนึ่งกันเลยนะคะสาขาของเราค่อนข้างสนิทกันแนบแน่น โดยทุกๆพุธบ่ายจะมีกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของสาขาเรา นั่นก็คือ Simulation Training ซึ่งน้องๆ จะได้ฝึกลงมือทำจริง ปฏิบัติจริง ร่วมกับพี่ๆทั้ง สี่ ชั้นปี ซึ่งทำให้เราสนิทกันแนบแน่นมากยิ่งขึ้น นอกจากการ ซี พี อาร์ แล้ว ในปีหนึ่งเทอมสอง น้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับระบบการฉุกเฉินการแพทย์ โครงสร้างเกี่ยวกับระบบฉุกเฉินการแพทย์ รวมไปถึงระดับของโรงพยาบาล ที่น้องๆจะได้ออกไปปฏิบัติงานในอนาคตอีกด้วยค่ะ เรียนว่าเข้มข้นแล้วนะคะ น้องๆปีหนึ่งเนี่ยยังได้ฝึกปฏิบัติงานจริงอีกด้วย นั่นก็คือการขึ้นเวรปฏิบัติงานที่หน่วยฉุกเฉินการแพทย์ Mahidol อี อาร์ ที ที่บริเวณใต้หอสิบ Mahidol ศาลายานั่นเองค่ะ ซึ่งน้องๆปีหนึ่งจะได้รับการเทรนจากพี่ๆปีสองถึงปีสี่เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปใช้ปฏิบัติงานจริงค่ะ เมื่อขึ้นชั้นปีที่สอง น้องๆจะได้ก้าวสู่ชั้นคลินิกอย่างเป็นทางการ โดยน้องๆจะได้ขึ้นปฏิบัติงานจริง ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีพญาไทขึ้นคู่กับพี่ Extern และพี่ Resident โดยน้องๆจะได้ทำการซักประวัติและตรวจร่างกายคนไข้จริง และพี่จะขอยกตัวอย่างสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ นักฉุกเฉินการแพทย์ ขออนุญาตซักประวัติและตรวจร่างกายของคนไข้นะคะ คนไข้ชื่ออะไรคะ คนไข้เป็นอะไรมาคะ และเราก็จะทำการซักประวัติตาม โอ พี คิว อาร์ เอส ที ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าคืออะไร ก็ลองตามเข้ามาเรียนกันได้นะ ซึ่งในระหว่างนี้น้องๆก็จะได้พบกับวิชา Intro to Clinical for Paramedic ซึ่งน้องๆนะคะจะได้เรียนเกี่ยวกับการขึ้นเวร การจัดการบริหารตัวเอง รวมไปถึงการเรียนศัพท์ทางการแพทย์ต่างๆ เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานจริงค่ะ และในระหว่างขึ้นเวร น้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับยา ซึ่งนั่นก็คือวิชา pharmaco นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้น้องๆยังได้เรียนเกี่ยวกับหัตถการขั้นพื้นฐาน หรือ Basic Procedure และสามารถนำวิชาเหล่านี้ไปปฏิบัติกับคนไข้จริงอีกด้วยค่ะ การสอบของเราก็เหมือนการสอบปกติเลยนะคะ มีทั้ง Midterm และก็ Final และเพิ่มเติมจากนี้นั่นก็คือการเขียน case report ร่วมกับพี่หมอจริงๆค่ะ เพื่อเป็นการฝึกซักประวัติและตรวจร่างกาย ซึ่งสำคัญกับวิชาชีพของเรามากๆเลยค่ะ และในระหว่างปี สอง น้องๆจะได้เรียนวิชากระบวนการวิจัย ระเบียบวิจัย เพื่อน้องๆจะได้ทำ proposal ซึ่งเป็นหัวข้อวิจัยของตัวเองค่ะ โดยจะมีอาจารย์คอยกำกับดูแลอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่สำคัญในชั้นปีที่สองนะคะ นั่นก็คือพิธีการรับมอบชุดปฏิบัติการทางคลินิก ชุดกาวและชุด skill นั่นเองค่ะ ซึ่งชุด skill นะคะก็คือชุดที่พี่ใส่อยู่นี่นั่นเองค่ะ และ item สำคัญที่น้องๆจะได้รับมอบนั่นก็คือ stethoscope นั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือหูฟังแพทย์นะคะ ที่น้องๆจะไว้ใช้ฟังหัวใจ ฟังปอดของคนไข้นั่นเองค่ะ โดยพิธีรับมอบชุดปฏิบัติการนะคะ จะจัดขึ้นที่ ซี เอ็น เอ็ม ไอ และโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ในชั้นปีที่ สอง ก่อนขึ้นปีที่ สาม น้องๆจะได้เรียนกับวิชา Advanced Procedure หรือหัตถการขั้นสูง เพื่อนำไปใช้ปฏิบัติงานจริงกับรถ Ambulance ของเราค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก่อนที่น้องๆจะขึ้นปี สาม นั่นก็คือการเข้าค่ายนพลักษ์ซึ่งน้องๆจะได้เรียนรู้กับตัวเอง โดยมีนิสัยทั้งหมด เก้า ลักษณะ โดยเราจะได้เรียนรู้ทั้งตัวเองและเพื่อนๆอีกด้วยค่ะ พอขึ้นมาชั้นปีที่ สาม น้องๆก็จะได้เรียนกับวิชาที่เข้าใกล้ชั้นคลินิกมากขึ้น เพื่อฝึกเป็นนักฉุกเฉินการแพทย์อย่างเต็มตัว โดยน้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับรายวิชา Advanced Life Support หรือการกู้ชีพขั้นสูง และวิชา พี เอช ที แอล เอส การดูแลผู้ป่วยนอกโรงพยาบาล รวมไปถึงการยกเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกวิธีอีกด้วยค่ะ เมื่อขึ้นชั้นปีที่ สาม น้องๆก็จะได้ขึ้นปฏิบัติงานที่ศูนย์รามา อี เอ็ม โอ โดยงานหลักก็จะเป็นการรับแจ้งเหตุผ่านทางวิทยุและโทรศัพท์ และก็ได้ฝึกรับเคสเอง จดเคสเอง โดยน้องๆต้องมีสติมากๆ ห้ามตื่นตูมเลยนะคะ และอีกหน้าที่สำคัญที่น้องๆจะต้องทำในทุกครั้งที่ปฏิบัติงาน นั่นก็คือการเช็ครถ ambulance ค่ะ ซึ่งน้องๆจะได้เช็คทั้งอุปกรณ์ภายใน รวมไปถึงยา เพื่อให้สภาพการใช้งานของอุปกรณ์นั้นพร้อมอยู่เสมอค่ะ และนอกจากนี้น้องๆจะได้นำความรู้ของทั้งสองชั้นปี มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติจริงอีกด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ น้องๆจะต้องนำโครงร่างวิจัยที่คิดไว้ตอนชั้นปีที่สอง มาทำต่อในชั้นปีที่สาม เป็นการเก็บข้อมูล และนำไปใช้นำเสนอจริงตอนชั้นปีที่สี่ค่ะ นอกจากนี้เรายังต้องเรียนเกี่ยวกับวิชานิติเวชเพื่อเตรียมความพร้อมกับทุกสถานการณ์อยู่เสมอ อีกทั้งกฎหมายเกี่ยวกับนิติเวชเพื่อจัดการร่างได้อย่างถูกต้องค่ะ และจำเป็นเป็นอย่างมากที่น้องๆจะต้องเรียนวิชาทำคลอดเบื้องต้น เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่จะต้องทำการคลอดฉุกเฉินภายนอกโรงพยาบาลค่ะ ด้วยความที่เราต้องขึ้นปฏิบัติงาน ทั้งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีพญาไทและสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ทำให้เคสที่น้องๆได้เจอนั้น มีความแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อม และยังมีความสลับซับซ้อนที่แตกต่างกันทำให้ท้าทายแบบคาดเดาไม่ได้เลยจริงๆค่ะ แต่แต่แต่ทุกครั้งที่น้องๆขึ้นเวรอย่าเข้าใจผิดนะ มันไม่ใช่การเก็บชั่วโมงเรียน แต่มันคือการเก็บเคสนอกเวลาเรียนที่ทำให้น้องๆ มีประสบการณ์ดีๆ และยังได้เรียนรู้อีกเยอะเลย ส่วนการเก็บเคสจริงจัง น้องๆ จะได้ทำกันในตอนปิดเทอมปี สาม ที่อาจารย์จะเป็นคนเลือกว่าน้องๆ จะได้ไปโรงพยาบาลไหนในต่างจังหวัด ซึ่งเป็นการสุ่มจับฉลากซึ่งลุ้นมากๆ และนอกจากนี้น้องๆ ยังต้องไป Elective On-Site จำนวนทั้งหมด สาม ที่ด้วยกัน โดยแต่ละที่เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ น้องๆ จะต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะ เพราะ อี อาร์ ของเรานั้นปิดเทอมน้อยมากๆ ยิ่งเราฝึกเร็วเนี่ย เราก็จะเบาใจไปได้ค่ะ แต่ถ้าน้องๆ คนไหนไม่สะดวกเก็บเคสจริงๆ น้องๆ ยังสามารถลงชั่วโมงออนไลน์ ยี่สิบ ชั่วโมงได้ โดยน้องๆ จะได้ใบ certificate เพื่อมายื่นกับทางมหาวิทยาลัยได้ค่ะ พอขึ้นชั้นปีที่สี่ ก็จะมีวิชาไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ วิชาการจัดการอุบัติภัยหมู่ ซึ่งน้องๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการกับคนไข้จำนวนมาก การบริหารการจัดการทรัพยากรบนรถ ambulance รวมไปถึงการขอกำลังเสริมจากที่อื่นๆ อีกด้วยค่ะ ซึ่งจะสอดคล้องกับกิจกรรมไทยซิม ซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ เป็นคนจัดกิจกรรมนี้ เพื่อให้น้องๆ ได้ร่วมเล่นสถานการณ์จำลองอุบัติภัยหมู่ โดยปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยของทุกคนเลยค่ะ ซึ่งเราจะได้ฝึกการแบ่งทีมนะคะ ว่าใครเหมาะสมทำอะไรตรงไหน ตั้งแต่การเป็น commander หรือว่าผู้นำนะคะ ตลอดจนการจัดการทรัพยากรต่างๆของรถ ambulance ค่ะ ในชั้นปีที่สี่ นอกจากน้องๆ จะได้เรียนวิชาเกี่ยวกับภาวะฉุกเฉินในผู้ใหญ่แล้ว น้องๆ ยังจะได้เรียนเกี่ยวกับวิชาภาวะฉุกเฉินในเด็กอีกด้วยค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้นะคะ ในส่วนของชั้นปีที่สี่ เราก็จะขึ้นเวรเหมือนเดิมค่ะ โดยเราจะขึ้นที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ โดยจะแบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่ หนึ่ง เราจะขึ้นที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล โดยเราจะทำหน้าที่รอรับเคสฉุกเฉินจากข้างนอกค่ะ และในส่วนที่ สอง เราจะประจำอยู่ที่ห้องรับแจ้งเหตุ หรือห้องวิทยุ เพื่อคอยประสานเคสจากภายนอกโรงพยาบาล รวมถึงศูนย์สั่งการของจังหวัดอีกด้วยค่ะ และยังมีอีกไฮไลท์สำคัญหนึ่ง นั่นก็คือการอบรมเพื่อรับใบ certificate สำหรับประกอบวิชาชีพ paramedic นะคะ ซึ่งมีหลายวิชามาก สอบแน่นจุกๆไปเลย มีทั้งวิชา เอ แอล เอส Advanced Life Support บี แอล เอส Basic Life Support เอ ซี แอล เอส Advanced Cardio Life Support พี เอ แอล เอส หรือที่เรียกว่า PALS Pediatric Advanced Life Support และอย่างสุดท้ายก็คือ MALS Marine Advanced Life Support หรือการกู้ชีพทางน้ำค่ะ เมื่อหมดเทอมแรกของปี สี่ น้องๆ ก็จะต้องเข้าสู่โหมดปฏิบัติงานอย่างจริงจัง โดยเราจะต้องทำการฝึกงานทั้งหมด สิบแปด สัปดาห์เลยทีเดียว โดยเราจะไปฝึกทั่วประเทศไทย ทั้งภาคกลาง อีสาน ใต้ โดยแต่ละที่น้องๆ จะฝึกทั้งหมด หนึ่งถึงสอง เดือนด้วยกัน พอจบชั้นปีที่ สี่ สิ่งสุดท้ายที่เราจะได้ทำกันนั่นก็คือการสอบประเมินทักษะทางคลินิก หรือที่เรียกว่า ออสกี้ และการสอบใบประกอบวิชาชีพ โดยเนื้อหาที่ออกสอบจะออกใหม่ทุกปี เพราะกฎหมายมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการสอบนี้จะถูกจัดสอบโดยคณะกรรมการวิชาชีพ และนี่ก็คือ ห้าสิบ Facts ของสาขาวิชาฉุกเฉินการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่เลย แล้วมาเป็นครอบครัวรามาเมดิกด้วยกันนะ ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม